สวัสดีครับทุกคน อันนี้คืออะไร ตอนนี้ข้อมูลกำลังซิงค์อยู่เนาะโปรด restart เกม เยี่ยมมาก ยังไม่ทันเล่นเลย อยู่ดีก็ เกม restart ยังไม่ทันเคยเล่นเลยนะเกมนี้อะทำไมมา sync ข้อมูลอะไรงงเหมือนกัน หรือว่าเกมนี้เราเคยเล่นแล้ว ไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่าน่าจะยังนะ เอาละ เอ๊ะหรือว่าเคยเล่นแล้ว จำไม่ได้เหมือนกัน นี่ยังนี่เห็นไหม นี่ยิงครับ เกมนี้กับ เกมในคอมสมัยเด็กชอบเล่นมาก รับ นี่ อัปเกรดกระสุนปืน เพิ่มขั้นต่อไปครับ ตอนนี้3นัดแล้ว เก็บไม่ทัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โทรศัพท์มันไหล โทรศัพท์มันไหล แล้วเรื่องก็ไม่ค่อยไปด้วยนะ เล่นพลาดเลย ทีนี้เราจะสู้ได้ไงเนี่ย ยิงไม่เข้าเลยด้วย ทำให้เรือแข็งแกร่งขึ้น มีปีก นึกว่าของไม่ใช่ เมื่อกี้มันปืนยิง โอ้ค้างค้างค้างมาครับ นี่คืออะไรอะ เก็บได้ อ๋อ เปลี่ยนเรือด้วย โอ้โห เปลี่ยนเครื่องบินหรือเรืออะไรนะ ปึ๊บ ยิงครับ ยิงที่ ตอนนั้นยิงป้อมยิงเขาก่อน ป้อมปืนเขา เรียบร้อย ป้อมปืนพัง ลบลบลบ พอสีมันสวยมันเล่นยากนะ ยิงป้อมตรงกลางก่อน เอาให้พังเลยตรงกลาง เรียบร้อยพังครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เก็บไม่ได้ เราก็จะเก็บทุกอย่างเลย ผ่านครับ ชิวเลย เห็นไหมไม่เคยเล่น รับของรางวัลก่อนเลย แจกอะไรรับหมดครับ ไหนมีอะไรไหม อันนี้หมดเอ็นเลด อันนี้ด่านเจอบอสเหรอ หรือยังไง อ๋อ ฮีโร่ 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 ไม่เห็นมีเลือดเลย นี่ไงไพลอต เลือดนักบิน เลือดไม่ได้อะครับ ให้ผมเลือกเหรอ ผมควรเอาเป็นน้อง น้องคนนี้แล้วกันไวโอเลตมาเลย เลือกไม่ได้ ไม่มีตัวละครเลยครับ เราคนเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ไป ลุย เมื่อกี้มันเห็น ผมเห็นอยู่ว่ามันด่านเลือกความยากแค่แบบมีเดียมเองนะ มันง่ายไปปะ ระดับผมมันต้องแบบยากกว่านี้อะ ไม่งั้นมันไม่ตึง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ออกมางงเลย ค้างไปแล้วด้วยเกม โน กดอะไรไม่ได้เลย นะ Open เล่นไม่ได้เลย เกมไปแล้วครับ เกมมันโดนวอลเลอร์พาร์ทสอยอยู่ โอเค ออกเข้าใหม่ ทำไมเกมนี้มันดูมีปัญหาเยอะจัง หรือว่ามันเป็นที่โทรศัพท์ผม เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีแล้ว อัปเกรดไป รถดิน หรือเป็นที่เน็ต ไม่เกี่ยวที่เน็ตหรอก อ๋อ เปลี่ยนเครื่องบินได้ โอเค มาถึงแจกให้3ลำเนาะ สีฟ้า สีเขียว สีแดง ลำสีแดงก็ได้ ไม่มี skin เลย มี skin ไหม ไม่สวยอ่ะ แต่มีพันเดียวด้วย ก็เป็นยานทำนี้กัน กดใช้ไง ใช้นาว ไป ลุย พร้อมลุยครับ แต่เมื่อกี้มันทราย ไทโว โอ้โคตรเท่ เท่จัด ชั้น3อ่ะ ผมเอาลำเนี่ยแหละ ชอบเลย เล่นเลยครับ พร้อมเล่นแล้ว พร้อมเล่นแล้ว เลือกยานยังไงอ่ะ ผมเอาลำนี้แหละ ทีนี้คือรับของไง ของมีของรับเยอะมาก รับจนงงอะ ซีซั่นแรงไม่กดละ เดี๋ยวค้าง อ้าวฟรีแจ๋วดิ อะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร อัปเกรดหน่อย อ่ะ อัปเกรดมา 1,000 บาท ที่จะอัพขั้นล่าง ลืม ไม่เป็นไรเงินหมดละ พร้อมเล่นแล้วครับ เปลี่ยนยานไงก็ไม่รู้ด้วย เทซี่ไปเลย เอาแบบยากๆ เล่นไม่ได้เหรอ อ่ะ hard ก็ได้ เริ่มที่ medium กัน เลือดยานไม่ได้ โดนล็อกยานมา ด่านแรกเนาะ มันก็น่าจะล็อกอย่างนี้แหละ โอ้ ฉากสวยอยู่ พร้อมลุย สีเขียวมันไม่ค่อยสวยอะ สู้เหรอ สู้เหรอครับ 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 นี่ยิงจอ อันนี้มันชิวๆอยู่แล้ว มันเหมือนแบบแค่เก็บเวล hitbox ของนี่แบบยากมากเลย hitbox สั้นนิดเดียว ปุ๊บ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  ชิวๆแล้ว ยิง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  ยิงเก็บหมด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  เรียบร้อย โอ้ไม่ให้อัพเวลเลย ผ่าน มันง่ายเกินอะ เปลี่ยนยานได้ยัง เปลี่ยนยานยังไม่ได้เลย อัพมาตั้ง1,000ยานนี้มันไม่เท่อะยานแดงมันเรียกลูกน้องออกมาด้วยอะ มาด่าน2 5เวฟเนาะ ด่านนี้ก็ได้อัพเวลเหมือนเดิม ไม่มีอะไร ก็ทีละแถวเนาะ ไม่มีอะไรมาก แถวนี้ก็กันยิงเก่งนัก เฮ้ย ตายหมดเลย นี่คืออะไร ลั่นเซียน ลั่นเซียน เฮ้ย เปลี่ยนเรือเป็นขั้น ก็เปลี่ยนเป็นเรือฟ้า อ๋อ หรือว่าพอเราเก็บมันจะเปลี่ยนเรือไปเรื่อยๆ เอ้ย เปลี่ยนเครื่องบินไปเรื่อยๆ ผมว่าใช่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เป็นไรเขียว เบื่อแล้วสีเขียว ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว เปลี่ยนยานไปได้เรื่อยๆด้วย โคตรเฟี้ยวอะ ยานลำนี้มันเน้นตีกระจายเนาะ ถ้าเจอบอสนี่น่าจะลำบาก เบา damage ก็ค่อนข้างเบา แต่ข้อดีคือตีกระจายเนี่ยแหละ เคลียร์ด่านง่ายมั้ง เฮ้ย ไม่เก็บ ยอมทิ้งเลยครับ ไม่อยากเอาเครื่องบินกระหล่ำปง นี่ยิงอย่างไกล เอ็มแล้วครับ เอ็มแล้ว เอ็มแบบแมคโดนัลล์ รวบร้อยรวมหมด จะหนีกระสุนผมยังไงอ่ะ คิดดูเลยยิงทั้งแมป ผ่าน มาอีกตาแล้วกัน ขอเลือดยาหน่อยไม่ได้เลยไง เลือดยาไม่ได้ครับ เกมใจร้ายอ่ะ ยานเขียวสุกปงปงมาแล้ว โอ้ยยิงไม่ตายสักตัว เฮ้ยยานสีแดง นี่แหละ ยานสุดเท่ โอ้แรงมาก ยานนี้น่าจะเหมาะกับการตีบอสนะ ดูยานสีเขียวเหมาะกับอะไร ไม่รู้ ผมเอา damage ไปแล้วด้วยไง เหมือนยานตีหมู่ไม่เอา รอบนี้ขอเป็นสีแดงแลนลิส นึกว่ายิงกระสุนได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แต่ก็เคลียร์ช้านะ เพราะมันแบบไม่ได้โหดไง ในการตีเดี่ยว เอ้ย ในการตีหมู่ แต่ว่าถ้าตีเดี่ยวนี่แบบ ปัก ปัก ตีบอสนี่คือแบบบอสนี่ร้องไห้อะ เฮ้ย อันติเมท เอ็กซ์ ปูมีปีกแล้ว นี่ยิงระเบิด ยิงระเบิดหมดอะ ยิงระเบิดหมดอะ จริงๆถ้าเอาร่างฟ้ามานี่น่าจะง่ายมาก น่าจะเก็บหมดเลยก้อนหินเมื่อกี้ เฮ้ย เอ็ม เฮ้ย มันบินมาชนผมด้วยเหรอ ปุ๊บเรียบร้อย เหมือนเราจะอาวุธขั้นตันแล้วนะ เฮ้ยตกใจเฮ้ย งง งงดิ งงดิ อยู่ดีๆก็อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวยิงเราไม่ล้มด้วยนะ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว เรียบร้อยไม่ให้ของเลยอ่ะไม่ดรอปของเลย ยิงอยู่ได้ จิ้ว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 ผ่านครับ ดับไป โอเค แค่นี้แหละ เฮ้ยเจอบอสอ่ะขอเจอบอสได้ไหมอ่ะ เจอบอสหน่อยแล้วกันลุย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  ไม่น่านานไม่น่านานบอสน่าจะแบบเวฟเดียวเจอเลย เฮ้ยถ้าไม่มีทางหรอกเราไม่งั้นเราจะไม่ได้ฟาร์มของเลย มาครับ นี่ลำเขียวไม่เท่เลย นึกว่าจะโดนตีแล้ว เปลี่ยนเลือด เปลี่ยนเครื่องบินหน่อยครับ แต่จริงๆแบบสีแดงมันเคลียร์ด่านยากมากเลยอะ ต้องสีฟ้าเนาะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอยากได้ สีฟ้าเนี่ยเคลียร์ด่านง่าย แต่ตานี้เราเจอบอสด้วยดิ เจอบอสจะไม่เล่นยากหรออ๋อนี่ไง พี่แดนแลนลิสมาแล้ว เดี๋ยวมาตั้งแต่ต้นๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ เฮ้ยให้ขยับหนีหรอใครให้ขยับ ขยับขยับขยับเก็บเก็บก่อน ขั้นตันแล้วเฮ้ยขั้น7สวรรค์ชั้น7อะไรครับพี่จะมาทำอะไรผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ นี่ไม่มีอัพเวลแล้วเหรอ ตอนนี้เพื่อนเวล7เองยังไม่เห็นมีแบบใช้ท่าไม่ตายเลยอะ อยากเห็นท่าไม่ตายปึ๊บ M อ๋อตันที่ M เหมือนเดิม มันตันแค่นี้ เฮ้ย H มาแล้วมีปีก มาไม่มีตัวไหนรอดหมดเลย ผมนี่เครื่องบินยิงบอส โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ได้ของมาอย่างเดียว คือไม่มีประโยชน์เลยครับ มาบอส โหยันแรงอะยันแรงอะเลือดยันลดด้วยไว้อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบโดนเฮ้ยอะไร อุ้ยหลบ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  ยิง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 โอ้โหหลบหลบหลบ เอ้ยเครื่องบินเราไม่มีเลือดด้วยนะ โดนทีน่าจะแตก ยิงปีกก่อนยิงปีกก่อน ยิงป้อมปืนเขาอะอย่ายิงป้อมปืนเขาอะ โอ้แตก จิ๊กกดตังเลยครับ เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรผมเมื่อกี้ทำอะไรผม ผมพลาดเลยเนี่ย น่า นี่มาทำให้ผมดูไม่ดี นิดเดียวจะผ่านแหละเสียดายมากโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เนี่ยเสียดายโดนไปทีหนึ่ง เศร้าเลย